ครับแล้วก็สุขภาพร่างกาย ก็แข็งแรงอีกรอบหนึ่งนะครับและขอให้ร่ำรวยนะครับขอให้เป็นคุณแม่ที่ดีของลูกๆนะครับของสามีด้วยนะครับอย่าด่าเขาเยอะครับอย่าด่าเขาเยอะ เรียกเขาคุณไม่ใช่เรียกไอ้นะครับ เรียกคุณ อย่าเรียกไอ้ นะครับก็ รักหลานด้วยครับขอให้อยู่ยงคงกระพันนะครับ ฮะ ขอให้สวยวันสวยคืนนะครับ ครับ ขอเพลงด้วยเหรอครับ คนเขาเยอะนะเดี๋ยวเขารุมประชาทัณฑ์นะถ้าขอเยอะ อ่าให้นั่นนะครับมันเป็นป้าผู้บังเกิดเกล้านะครับ <coughs> ป้าในไส้ผมเองฮะอ่าผมบ่มเพาะมาอย่างดีครับ เธอสั่งให้รอฉันก็รอ อย่างมีจุดหมายเห็นไหมคนร้องตามเต็มเลย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน พอยัง ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักฉัน นานเท่าไรก็รอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวร้องเพลงช้าตรงนี้หนึ่งครับมาเอาใจพ่อพ่อแม่ก่อน กับเพลงเกตห้องเบอร์ห้าครับ ขอบคุณครับ